Nana, you okay?
มนุษย์ป้า ถือได้ว่าเป็นสุดยอดมหาภัยขั้นร้ายแรงที่สุดในหนังสยองขวัญ เพราะพวกเธอเหล่านั้นล้วนแต่เป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดความชิบหายมาแล้วมากมายหลายต่อหลายเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการปั่นหัวคนให้ทำร้ายและเข่นฆ่ากันเอง สาปแช่งหญิงสาวที่ทำงานสุจริต หรือแม้กระทั่งตายและกลายไปเป็นผี ก็ยังไม่วายตามมาหลอกหลอนคนเป็น และในคลิปนี้ HRD Horror Document ก็จะขอนำเสนอเหล่าตัวละครสยองของสุดยอดมนุษย์ป้า ที่สามารถสร้างหายนะได้มากที่สุดในโลกของภาพยนตร์สยองขวัญ รวมไปถึงมีการจัดให้คะแนนความมหาภัยให้แก่แต่ละท่านอีกด้วย ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับ ว่าตัวละครมนุษย์ป้าในหนังสยองขวัญที่ทุกคนจะต้องเคยเห็นผ่านตากันไม่มากก็น้อย ก็คงต้องยกให้เป็นตัวละครคุณแม่ และอีกหนึ่งคุณแม่ที่รักลูกสุดหัวใจ ที่แม้ว่าลูกจะจากไป แต่ความแค้นของเธอนั้นก็ส่งผลให้ตำนานของความน่ากลัวยังคงอยู่ พาเมล่า วอร์ฮีส แม่แท้ๆของสุดยอดฆาตกรฆ่าไม่ตายอย่างเจสัน วอร์ฮีส ที่เคยสูญเสียลูกไปอย่างไม่มีวันกลับ มาเลยทำให้เธอสูญเสียสติไปทั้งหมด แถมยังสวมรอย และใช้ตำนานเรื่องราวของลูกชายของเธอ ในการเข่นฆ่าเหล่าวัยรุ่นที่มายุ่มย่ามกับพื้นที่ของเธอไปมากมาย ทาง Horror Document ก็ขอมอบความมหาภัยให้ไป3กะโหลก มาทิลดา ดิกสัน หญิงชราที่เคยอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆ นามว่า Darkness Falls เธอคือหญิงชราใจดีแต่โชคร้าย แถมยังถูกชาวบ้านรุมฆ่าอย่างโหดเหี้ยมในความผิดที่เธอไม่ได้ก่อ ก่อนที่เธอนั้นจะกลายไปเป็นวิญญาณร้าย กลับมาแก้แค้นทุกคนใน Darkness Falls Horror Document ก็ขอมอบความมหาภัยให้ไป2กะโหลก แมรี่ ชอว์ อีกหนึ่งหญิงชราที่เคยอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆ นามว่าเรเวนแฟร์ เธอเป็นหญิงแก่ที่เชี่ยวชาญการดัดเสียง และชื่นชอบตุ๊กตาไม้เป็นอย่างมาก ก่อนที่เธอนั้นจะจับเด็กคนหนึ่งมาฆ่า มันก็เลยทำให้เธอโดนคนในเมืองทรมานและฆ่าทิ้ง แมรี่จึงกลายเป็นวิญญาณร้ายที่กลับมาฆ่าทุกคนในเมือง ทางเราก็ขอมอบความมหาภัยให้ไป6กะโหลก ครูพนอ ครูสาวมากเสน่ห์ที่ชายทุกคนที่อยู่รอบตัวของเธอนั้นจะต้องหลงไหล และอยากได้มาครอบครอง ก่อนที่เหล่าชายโหดพวกนั้นจะทำของใส่ครูพนอซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนมาทำให้เธอนั้นเสียสติ และกลายเป็นผู้คลั่งไคล้ในศาสตร์มืดเต็มตัว Horror Document จึงขอมอบความมหาภัยให้ครูพนอไป9กะโหลก เจนคาวสกี้ คุณป้าที่ได้ขึ้นลิฟต์นรกกับคนแปลกหน้าทั้ง5คน ก่อนที่เธอนั้นจะพบว่าทุกครั้งที่ไฟดับจะต้องมีพวกเขาคนหนึ่งตายลง Horror Document ก็ได้มอบความมหาภัยให้แก่ป้าคนนี้ไป8กะโหลก คุณป้ากานาช หญิงชราชาวยิปซีที่เผลอเข้าใจผิด คิดว่าสาวสวยคนหนึ่งดูหมิ่นเธอ เธอจึงสาปแช่งให้ปีศาจร้ายตนหนึ่งนามว่าลาเมีย มาตามเอาชีวิตของเธออย่างไม่ลดละ ทาง Horror Document ก็ขอมอบความมหาภัยให้ป้าคนนี้ไป5กะโหลก คุณยายนาน่า หญิงชราผู้เป็นยายที่แสนดีของสองสี่พี่น้องคู่หนึ่ง ก่อนที่สองสี่พี่น้องจะพบว่าคุณยายของพวกเขานั้นมีความลับอันน่ากลัวบางอย่างเก็บงำไว้ ทาง Horror Document ก็ขอมอบความมหาภัยให้กับคุณยายนาน่าไป5กะโหลก ผีชบา อีกหนึ่งวิญญาณของหญิงชราที่สะสมความคลั่งแค้นไว้ในใจ เพราะภาพการตายของเธอนั้นถูกฉายออกมาบนแผ่นฟิล์มสู่สายตาผู้คนซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันก็เลยทำให้เธอนั้นฆ่าทุกคนที่ได้เห็นภาพนั้นอย่างโหดเหี้ยม ทางเราก็ขอมอบความมหาภัยให้แก่ผีชบาไป9กะโหลกครึ่ง ป้าสมจิต หญิงแก่ที่ทำหน้าที่ดูแลบ้านหลังใหญ่ของคุณนายรันจวน ก่อนที่เธอนั้นจะรับหญิงสาวหลงทางคนหนึ่งมาดูแล แต่ทว่าหญิงสาวคนนั้นกลับสืบค้นพบว่าป้าสมจิตมีความลับดำมืดที่เกี่ยวข้องกับตัวเธอซุกซ่อนไว้อยู่ภายใต้บ้านหลังใหญ่หลังนี้ ทาง Horror Document ก็ขอมอบความมหาภัยให้แก่ป้าสมจิตไป7กะโหลก แอนนี่วิลส์ หญิงที่สติสตังไม่ค่อยจะดีและอาศัยอยู่คนเดียว ณ บ้านอันโดดเดี่ยวที่ตั้งอยู่บนหุบเขา ก่อนที่เธอนั้นจะพบกับนักเขียนชื่อดังที่เธอชื่นชอบ และกักขังหน่วงเหนี่ยวเขาไม่ให้ไปไหน Horror Document ก็ขอมอบความมหาภัยให้แก่ป้าแอนนี่ไป9กะโหลก มาร์กาเร็ต ไวท์ หญิงสาวที่เคร่งและยึดถือศาสนาเป็นชีวิตจิตใจ อีกทั้งยังชื่นชอบหลงใหลในการบังคับ และฝืนใจลูกสาวคนเดียวของเธอให้ปฏิบัติตามวิถีที่เธอเชื่อ จนสิ่งเหล่านั้นได้ส่งผลร้ายตามมา ทาง Horror Document ก็ขอมอบความมหาภัยให้กับมาร์กาเร็ต ไวท์ไป9กะโหลก และคุณนายคราโมดี สุดยอดมนุษย์ป้ามหาภัยที่สามารถเปลี่ยนคำพูดที่แสนธรรมดาให้ดูมีคุณค่า น่าเชื่อถือ แถมยังดูศักดิ์สิทธิ์ และเธอยังสามารถใช้มันในการจูงจมูกเหล่าผู้คนที่โง่เขลาและตาบอด ให้ทำเรื่องชั่วช้านานับประการได้อีกด้วย ฉะนั้นทาง Horror Document จึงขอมอบความมหาภัยให้กับคุณนายคราโมดีไป10กะโหลก และทุกคนอาจจะคิดว่าป้าทุกป้าที่กล่าวมานั้น คือสุดยอดมหาภัยที่ร้ายกาจที่สุดในโลกของภาพยนตร์สยองขวัญแล้ว แต่ทว่าพวกคุณกลับคิดผิด เพราะยังมีอีกหนึ่งป้าที่ทาง Horror Document คัดมาแล้วว่าเธอนั้นน่ากลัวที่สุดในหนังสยองขวัญ และสุดยอดมนุษย์ป้ามหาภัยที่น่ากลัวที่สุด ทางเราก็คงต้องขอยกให้ป้าบัว คุณป้าที่เป็นเจ้าของโรงพิมพ์แห่งหนึ่ง และอาศัยอยู่กับหลานเพียงแค่2คน ก่อนที่หลานทั้งสองจะพบว่าป้าบัวของพวกเขานั้นมีบางอย่างที่ดูน่ากลัวที่ชอบแอบทำตอนอยู่คนเดียว กับภาพยนตร์ไทยสุดสยองเรื่องคนผีปีศาจผลงานของพี่มะเดี่ยว ชูเกียรติศักดิ์วีรกุล หนึ่งในผู้กำกับแนวหน้าของเมืองไทย ที่หนังของเขานั้นยังสามารถสร้างความหวาดผวาได้อย่างสุดขีดแม้กระทั่งในยุคปัจจุบัน แล้วก็ยังมีตัวละครสยองที่เกี่ยวกับป้ามหาภัยอีกหลายตัวที่อยู่ในโลกของภาพยนตร์สยองขวัญ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบ หรือคิดว่ามีตัวละครป้าคนไหนอีก ก็ช่วยกันคอมเมนต์มาไว้เพิ่มเติมที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวที่เกี่ยวกับคอนเทนต์และหนังสยองขวัญที่หลากหลาย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดปุ่ม Subscribe ที่ด้านล่างขวาของคลิปไว้ด้วยนะครับ พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่เวลาเราอัพคลิปใหม่ ทุกคนจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่เกี่ยวกับหนังสยองสุดเฮี้ยนด้วยนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารของพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage และ YouTube Channel Horror Document สารานุกรมสำหรับคนรักหนังสยองขวัญ